ครับผมอันนี้หมู่บ้านอะไรนะครับ
คูณทรัพย์อยู่เจริญ
คูณทรัพย์อยู่เจริญ
เออ
ก็เลยเพิ่มทรัพย์ไปก็คูณทรัพย์ขวามืออีกนี่ มีขวามือนะคูณทรัพย์เคยเข้า
เออนั่นคืน
คูณทรัพย์เฉยๆ
คูณทรัพย์แต่คูณทรัพย์เฉยๆแต่นี่คูณทรัพย์อยู่เจริญ
อันนี้ โอ้โหต้องเพิ่มอยู่เจริญมาด้วย <laughs> อ่ะมาดูไม่มีสัญญาณเดี๋ยวมาดูว่าเช็คสายจะมีสัญญาณจานเล็กหรือจานใหญ่ครับ
จานใหญ่ครับจานเหมือนบ้านนู้นนั่นแหละ
จานตะแกรง โอ้โหจานตะแกรงครับผม
ที่ ว่านั่นเขามาย้ายจานให้แหละแล้วผมก็ให้เอามาไอ้นี่แหละ
ได้ครับผม ครับผม ก็มีสัญญาณ วัดจากเครื่องนี่มีสัญญาณ อันนี้คือมีสัญญาณสัญญาณมาจากจาน
อืมอืม
อันนี้ทีวีของซัมซุงอีกแล้ว ซัมซุง รู้สึกจะมากกว่าเพื่อน ไปหลังไหนก็เจอแต่ซัมซุงมากกว่าเพื่อนนะซัมซุงอ่ะ ทีนี้ มาดูกันว่า กล่องไฟเข้า
อ๋อเห็นว่ามาพรุ่งนี้ทำไมมีงานมางานเยอะไงถึงว่า
ผมจริงๆผมจะไปโป่งถ้าผมไปโป่งเนี่ยผมไปฮอดไปถึงนั่นทุ่มกว่าแน่
อ่า
เพราะฉะนั้นจับตรงนี้และตรงนั้นไว้เช้า
อืมอืมอืม
และบ้านอยู่ตรงนี้ด้วย
อ๋อ
ครับผมต้องเลือกแบบนี้ถ้าไปนู้นกลับดึกนี่ และตรงนู้นไปพรุ่งนี้ อ่ะเปิดสวิตช์เลยเสียบปลั๊กหรือยังเสียบไฟหรือยัง
เสียบแล้วครับเออกดเลย
กดแล้วนะ เสียบแล้วนะ
โอ้พัดลมนี่หว่าอ่าเอ้ย โทษทีเอา
อ่ะทีนี้จะมาโชว์เอ๊ะกล่อง เดี๋ยวมันต้องกดสวิตช์ที
เอายังไม่ได้นี่เสีย
กดสวิตช์มันมีสาย HDMI อยู่นี่ นี่มีสายเบนๆเขาเรียกสาย HDMI จะชัดกว่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ทีวี อ้าวหน้าจอติด อันนี้รีโมทตัวนี้เป็นของโซนี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ครับผมโอ้อยู่ข้างล่างหนูนี่เลยเนี่ยเล่นเนี่ยสงสัยหนูอ้าทานนะก่อน
อันนี้ PSI อันนี้ PSI นะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ครับผม นี่ครับเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วรีโมท จึง ลูกค้าเชิญมาทางนี้เลย
ครับผม
ซัมซุงเหมือนกัน
อืม
ลูกค้าพอกดปุ่ม power ปุ๊บมันจะโชว์หน้าต่างถ้าปุ่มด้านบนสุดลูกค้า
อืมอืม
จะมีลูกศรและปุ่มซอสตัวนี้
อืมอืม
กดปุ๊บถ้าไปที่ทีวียังไงก็ไม่มีภาพ
อืม
เราเสียบสายเส้นเดียวสายเบนๆสีดำเขาเรียกว่าสาย HDMI ครับเลื่อนลงมาจะมีลูกศรนะฮะลูกศรบนล่างซ้ายขวา
อืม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 
เลื่อนมาที่ขวา เลยเลื่อนมาที่ขวาปุ๊บ กดตกลงตรงกลาง มันจะดึงลูกศรที่อยู่กับโทรทัศน์มานี่ มา เดี๋ยวนะโหลดไหม ถ้ากล่องไม่เสีย ก็จะโหลดปกติเดี๋ยวแป๊บนึง คือตัวสามสีไม่ต้องใช้เพราะภาพมันจะชัดสู้เส้นเดียวไม่ได้ก็คือสาย HDMI
อืม
ครับเพราะฉะนั้นที่กดผิดก็คือตัวนี้แหละ และอาการตัวนี้ผมลงไว้ในคลิปแล้ว
อ๋อ อืมอืมอืม
ไปดูที่ YouTube ได้เลยจะมีปุ่มนี้นะฮะอันนี้คือปุ่มนี้ถ้าเจอ Samsung หรือปุ่มลูกศรนะครับผม
อ๋อ
คือจะเป็นแนวทางขอ
อ๋อ
งลูกค้าท่านอื่นนี้จะเป็นลูกศรแบบนี้แล้วปุ่มซอสด้านบนสุด Samsung ขวามือหรือปุ่มตัวนี้ยี่ห้ออะไรก็ได้
อืม อ๋อ
ถ้าขึ้นปุ่มแบบนี้กดเลยมันจะมี HDMI ให้เราเลือก
อืมอืมอืม
อันนี้กล่องก็คือจะค้างอยู่กับที่ นี่คือกล่องไม่ทำงาน โชว์โลโก้เฉยๆเดี๋ยวผมบังคับให้เขาอัปเดต เขาจะอัปเดตให้เราได้ดูไหม
เดี๋ยว บาดเจ็บอีกนะเดี๋ยวโดนพัดลมบาดเจ็บ
ลักษณะตัวนี้คือกล่องค้าง เดี๋ยวนะเรา
เออเนี่ยก็เนี่ยไอ้กล่อง
มันจะค้างอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ
เออเนี่ย
เดี๋ยวนะ ค้างอันนี้คือกล่องค้าง
เออก็ผมสั่งกล่องมาแล้วก็สายเสย1,200เนี่ยไปเอามาให้เอามาเนี่ย
จากคนที่ย้ายตรงนั้นน่ะเหรอ
เออ
ตรงนั้นไม่น่าจะเป็นทีมของผม
ก็เนี่ยแหละเหตุกระเจ้าเนี้ยเขาอันนี้แหละเบอร์โทรเนี่ยเนี่ยนะ
เบอร์ส่งผมจะอยู่ตามเสาไฟก็มีถัดไปจะเป็นหลังของผม
เพราะว่า
เดี๋ยวนะ P S2X
เนี่ยกล่องเขาเอามาให้เนี่ยแหละ
P P21 เดี๋ยวนะครับตรงนี้
เพราะเจ้านั้นเอเนี่ยเขาเอามาเนี่ยแล้วก็เขาอ่ะเนี่ยแหละเขาเบอร์โทรเนี่ยเจ้านี้แหละว่าอย่างเงี้ย วันนั้น มีลูกน้องมาเป็นแบบเหมือนต่างด้าวอ่ะ
ต่างด้าวเหรอ
เออ
ต่างด้าวเขาไปเป็นปีแล้วนะ
ไม่รู้อ่ะ
เป็นปีเดี๋ยวผมลองกล่องใหม่ดูว่า
เออ
จะเป็นที่กล่องหรือเป็นที่หัว อันนี้ลองได้เลยคือกล่องเดิมแล้วนิ่งเคยถอดปลั๊กไหมครับเวลาไม่ใช้
เออคือ ไม่ถอดปลั๊กหรอก
กดสวิตช์อ๋อก็ดับ
ถอดนู่นเลยถอดสวิตช์นู่นเลยเพราะมันไม่ดู
ได้ครับผมเดี๋ยวลองดูกล่องใหม่ว่าจะเป็นยังไง
ลงไปดูเดี๋ยว ป๊อปไปลูกไป ไม่ดูแล้วเหรอ
ไม่รู้
เออเดี๋ยวตาเขาทำให้ยาย
<laughs> หนูดูการ์ตูนชอบดูการ์ตูนไหม เดี๋ยวดูถ้าอัพปึ๊บ อัพ สรุปก็คือ กล่องเสีย
เอาโอ้โห
นี่ฮะพออัพปุ๊บจะดูได้เลยเดี๋ยวสักพักเนี่ย ถ้ากล่องปกติ มันจะอัพเนี่ยใส่กล่องใหม่อัพเลย
ไม่
จะไม่ค้างนิ่งเหมือนกล่องตะกี้
เออ
ครับผมนี่คืออาการของกล่องเสีย เดี๋ยวอัพก็ดูได้เลย ครับผม
ว่าแล้วโมโหคุยโมโหยาย
<laughs> ต้องมีอะไร
อะไรหมดไป1,200ทำไม เปลี่ยนกล่องแล้วก็เดินสายมาให้1,200นะ
มีบิลเก่าเขาไหมครับผมขอดูบิลเก่ามีบิลเขาออกบิลอะไรให้ไหม
ฮะ โอ้ยอย่าถาม <laughs> ไม่รู้อยู่ไหนแล้วน่ะ
<laughs> ครับผม
เออ เนี่ยถามได้เลยเจ้านั่นน่ะเนี่ยมานี่แหละเขาเนี่ยให้เบอร์เอเนี่ยเนี่ยทำมาแล้วผมก็ให้มาติดต่อนี่เลย
ครับผม เพราะว่าพวกเขาออกเป็นปีแล้ว
เจ้าจากบ้านเขาอะมาจากนี่เลย เออ
ออกเป็นปีแล้ว
โอ้ย
ถ้าเขมรก็จะเป็น คนศรีสะเกษ
เออ
แก่ๆหน่อยใช่ไหม
เออเออเออนั่นแหละ
เป็นปีแล้วก็คือ
แต่รถเนี่ยเขาจะมีรถศูนย์ของเขาเหมือนติดโลโก้มาแต่ไม่ใช่รถคันนี้มา
ครับ ไม่ใช่ครับผม
เออ โอ้ตาย
<laughs> ส่วนมากก็จะเจอแบบนี้ หลบก็ได้เลยครับ
บอกคิดดู
จ้าเอ
เวลาไอ้กด
๋
ปิดเปิดมันไม่ทำงานเลยอ่ะ
อยู่นิ่งเลยค้าง
เนี่ยนิ่งเลยอ่ะ
ครับผม เดี๋ยวให้โหลด4รอบครับ
เออ
ถ้ากล่องปกติเวลาเปิดปิดใหม่มันจะโหลดแบบนี้
อืม
ขนาดบ้านนู้นตรงข้ามเนี่ยผมย้ายเป็นปีแล้วนะ
เออ
ถัดไปหน่อยนึงอ่ะ
อืม
ว่าบ้านนี้
เคยมาเข้ามาซอยนี้นะ
ไม่ครับเนี่ยที่ว่าเขาอยู่บ้านขวามือ
อ๋อ
แล้วก็มาซื้อบ้านฝั่งนี้
อ๋ออืม
<laughs> มีหนุ่มๆหน่อย
อืม
จำได้อยู่
จากนี้เขาย้ายตะแกรงจากนู้นมาออกมาข้างนอกมาแล้วพอดีผมติดต่อมาปุ๊บเออมาเนี่ยพอดี
บังใช่ไหมบัง ได้เลยครับผม
เนี่ย
อีกสองรอบ
อืม ผมว่าไอ้ทำไมมัน
<laughs> มันค้าง
เสียเร็วเหลือเกินเออเพิ่งเนี่ยพร้อมกับบ้านหลังนี้เลยเนี่ย เออ ผมจะว่าเออผมเปลี่ยน ในรีโมทนะเปลี่ยนฐานของมันก็ยังไอ้นี่นะแต่ก่อนนะแล้วเปลี่ยนเมียไปซื้อให้ใหม่
ครับผม ก็เหมือนเดิม
เอ้าทำไมไม่กดปิดเปิดปิดดับมันไม่ได้
มันไม่ได้
อะไร
คือของผมนี่ก็จะเขียนสติกเกอร์ไว้เลยแปะวันที่ลงก็คือประกัน1 ปี ฟรี6 เดือน ได้เลยไม่มีอะไรให้เลยครับผม โอ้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 
แล้วตกลงกล่องเนี่ย
กล่องเสียครับผม
ว้าวโอ้
ครับ
เอาอีกของเสียอีก
จบขบวนการหมู่บ้านคูณสุขอยู่เจริญ
เอาแล้วต้องเสียอีกเท่าไหร่
กล่องเสีย